大家好ค่ะทุกๆคนสวัสดีนะคะค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราชื่อนะคะจะมาบอกนะคะว่ามันมีคำคำหนึ่งค่ะที่ถ้าเราใช้คำออกเสียงผิดไปนิดเดียวนะคะความหมายเปลี่ยนไปเลยค่ะ เดี๋ยวมาเรียนรู้กันเลยนะคะคำแรกที่เราจะต้องรู้ในการใช้คำคำนี้นะคะคือเพศก่อนนะคะก็คือคำว่าหนาน ซึ่งแปลว่าชายนั่นเองนะคะเพศชายก็จะใช้คำว่าหนานถ้าเป็นผู้หญิงเพศหญิงนะคะก็จะใช้คำว่าหนี หนี นี่เองนะคะค่ะแล้วคำที่เราจะใช้ในวันนี้คือคำว่า เผิงโหย เผิงโหย คำนี้แปลว่าเพื่อนนั่นเองนะคะทีนี้นะคะโดยปกติแล้วนะคะเราจะได้ยินคำว่า หนานตะเผิงโหย หนานตะเผิงโหย เมื่อมีคำว่าเตะเข้ามานั่นเองนะคะก็จะแปลว่าเพื่อนผู้ชายค่ะในชีวิตของเราทุกคนใช่ไหมคะก็จะต้องมีเพื่อนผู้ชายด้วยเพศตรงกันข้ามกับเรานั่นเองใช่ไหมคะค่ะถ้าเรามีเพื่อนผู้ชายก็คือหนานเตะเผิงโหย แต่ถ้าเรามีแฟนนะคะ แฟนก็จะใช้คำที่ใกล้เคียงกับคำนี้เลยค่ะ boyfriend นั่นเองนะคะให้เราค่ะไม่ใช้คำว่าเตะค่ะ เอาคำว่าเตะออกมาเลยนะคะก็จะกลายเป็นหนานเผิงโหย หนานเผิงโหยคำนี้นั่นเองค่ะถึงจะแปลว่า boyfriend แฟนของเรานั่นเองค่ะค่ะแล้วถ้าเกิดตัวเรานะคะ เป็นผู้ชายค่ะดังนั้นก็จะต้องมี girlfriend ค่ะ ให้เราค่ะใช้คำว่า女朋友女朋友นี่ก็คือคำที่แปลว่าแฟนหรือว่า girlfriend นั่นเองค่ะแต่ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่แฟนเป็นเพื่อนสาวของเรานะคะเป็นเพื่อนผู้หญิงอย่างเงี้ยนะคะเราจะต้องนำคำว่าเตะเข้ามาใช้ตรงกลางนั่นเองค่ะก็จะกลายเป็นคำที่พูดว่า女的朋友女的朋友ความหมายไม่เหมือนกันเลยนะคะกับการที่มีคำว่าเตะและไม่มีเตะนั่นเองค่ะถ้ามีเตะนั่นก็คือเพื่อนค่ะเพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้หญิงแต่ถ้าไม่มีนั่นคือแฟนค่ะค่ะแล้ววันนี้นะคะเรียนรู้แล้วอย่าลืมนำไปใช้กันนะคะถ้าฟังแล้วชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกับความรู้ดีๆด้านภาษาจีนกลางที่เพจนี้ค่ะครูฉิงพูดจีนได้คุณก็พูดได้ค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะทุกคนใจเจียนค่ะสวัสดีค่ะ